Okay, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับก๊อฟคนเดิมกับรายการกินเที่ยวสบายสบายสไตล์ by golf นะครับผม วันนี้ผมก็จะมี road trip อีกทริปหนึ่งนะที่เราจะไปกันวันนี้ วันนี้เราจะไป เขาค้อเพชรบูรณ์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศสวยๆทะเลหมอกกัน ปีที่แล้วเราไปน่านมา ปีนี้เราจะไป เพชรบูรณ์นะครับ โอเคไปไปดูกันไป ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่พีโนลาเต้แล้วนะครับผม เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เออนี่ครับเป็นห้องนอนของเรา นี่เราจะนอนที่ ห้องอะไรนะครับ วิลล่าเลยนะ วิลล่าดีลักซ์นะครับ จองมา สองคืน เรานอนสองคืน โอ้ย เตะโต๊ะ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดครับ ดูวิวครับ ดูวิว เป็นไง วิวข้างหลังผม นี่เรามาฉลองวันเกิดกันที่เขาใหญ่ เอ้ยเขา พูดผิดนะ เขาค้อ ปีนี้เรามาฉลองวันเกิดที่เขาค้อนี่เป็นไง วิวสวยไหม วิวสวยไหมนี่ สุดยอดครับ สุดยอด โคตรฟิน โคตรฟินเลยวันนี้ โอ้โห เป็นไง private มากครับผม นี่มันวิวเรียวๆเลยเนาะ เป็นไง โอ้โห ถ้ามองไปทางนู้นจะเห็น ธาตุผาซ่อนแก้วเนาะ เอามองไม่เนี่ยเห็นปะ ถ้ามองไปทางนู้นจะเห็น หลังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ฟินแค่นี้แม่งฟินจัดเลยอะหนาวหนาวเลยนะ ยังไงก็ฝากคลิปเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิป ของพวกผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวเรามาดูแล้วพรุ่งนี้เราจะไปลุยที่ไหนจะกินอะไรกัน เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เลย ครับผมตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดเป็นห้องใหม่นะครับผมเป็นห้อง ฮันนีมูนนะครับผม ดูวิวด้านหลังผมเป็นไง เดี๋ยวให้ดูชัด เป็นไง วิวดีกว่าห้องเมื่อกี้อ่ะ แม่งสุดจริงอ่ะ วิวแม่งดีกว่าห้องเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดแป๊บหนึ่ง สวยมาก เดี๋ยว ทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวไปดูข้างล่าง ว่าสวยจริงเปล่า เออตอนนี้เราก็ มากินข้าวก่อน กินข้าวกันก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้างใน โอเคเดี๋ยวเราไปกินอะไรไปดูกัน ตอนนี้เราก็ รอหานะบรรยากาศดีๆชิวๆนะตอนนี้เป็นเวลา หกโมงนะอากาศประมาณสิบแปดองศา ที่เขาค้อ ที่พีโนลาเต้นะ อากาศดีๆวันนี้ เป็นไงครับคุณพิมพ์พัฒน์ วันนี้ที่พีโนลาเต้ครับ
สวยค่ะ
สวยมากวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาหารมื้อแรกที่เขาค้อเราจะกินอะไรกัน ไม่ได้มานานมากเนี่ยหลายสิบปีเนี่ยที่ที่เนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีลูกเลยตอนนี้ลูกโตหมดแล้ว ปีนี้ก็มา ฉลองวันเกิดกับภรรยาสองคนนะที่เขาค้อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกินโอเค รอบๆก่อนนะว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูบรรยากาศ เอ่อ รอบๆเขาค้อ นี่นะ สวย บรรยากาศตัวเมืองเห็นไฟ ไกลๆเนาะ เป็นไงครับคุณพิมพ์พัฒน์
วิวสวย เหนื่อยไปนิดนึง
ทริปนี้ละทริปนี้เราก็ขับรถมากันเองนะไม่ได้ จ้างใครเขาขับมาเราก็อยากมากันเอง โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า กับข้าวมีอะไรกินวันนี้ มาแล้วครับสปาเกตตี้ของผมวันนี้ นี่ ของพิมพ์ของผม ไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ วัดผาซ่อนแก้วนะแต่เป็นวิวกลางคืน
เวอร์ชั่นกลางคืน
เวอร์ชันกลางคืนเป็นไง
สวยอีกแบบนึงนะ
สวยไหม
แสงสีเขา
เออสวยนะ
จัดไฟสวยมาก
เอออันนี้ก็เป็นวิหารหลังหลังใหญ่ข้างหลังเราเลย นี่ไง เวอร์ชันกลางคืนก็ สวยนะสุดๆอะ หนาวอยู่นะอันนี้เขาคอหนาว โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูตอนวันโอเคปะ สวัสดีครับเพื่อนๆกับเช้าวันที่สองที่เขาค้อนะครับผม ข้างหลังผมก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่เขาค้อนะ วิวสวยจัดๆเลยนะเนี่ยเป็นไง เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าวิวเป็นไง นี่ เป็นไง ยามเช้าหนาวๆนะวันนี้ โอ้โหวิวดีมากเลยครับผม สวยจัดๆเลยวันนี้ ข้างล่างก็เป็นบรรยากาศที่ ที่ผมนอนที่รีสอร์ทนะ นี่แพนไม่ดูนี่ นู่นไกลๆตรงนู้นนู้นเห็นไหม เป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ เห็นไหม พระธาตุผาซ่อนแก้ว โอเค สุดอะวันนี้สุดจริง เส้นสีส้มนี่ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะตรงนู้น พระอาทิตย์ขึ้นเห็นปะ มีเสียงนกจิบจับจิบจับเนาะ นี่ก็เป็น วันเกิดของผมครับปีนี้ ผมถ่ายทำวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะ หน้าเรียวๆเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะดู <laughs> เดี๋ยวเจอ เดี๋ยววันนี้จะไปทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดู โอเคไป ครับ ตอนนี้ทางโรงแรมก็เอาอาหารเช้าเข้ามาส่งให้เราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ อาหารเช้าของพวกเราวันนี้ วันที่สองนะ ที่พีโน่ลาเต้นะ อันนี้ของพี่อ๋อนะครับ ส่วนของผมก็ นี่ไข่กระทะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัว ไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยว ไปลุยกันต่อ โอเค ไป วิวข้างล่าง ใครจะเล่นสไลเดอร์บ้าง ก็น่า น่าหนุกดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่น่าจะเล่นวันนี้ ข้างหลังบรรยากาศผมก็ดีนะวันนี้ เขาค้อ อากาศดี คนเยอะ เยอะมากวันนี้ นี่ก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วนะ จะเล่นนี้ป่ะล่ะ ดูข้างหลัง คนเยอะมาก
เขาหล่อน้ำให้มันลื่นๆเฉยๆที่รัก
ใช่ ไป ไปที่อื่นต่อดีกว่า คนหน้าเยอะวันนี้วันเสาร์ด้วย
วันนี้เขาจะหนักไหมอ่ะมันหนักไหมคะ
วันเสาร์คนเยอะ
นะ
นะ
รถมันจะหนักไหม
หนักเลยครับรถ มีแก๊ง chopper มานะ แก๊งฮาร์ลี่ฮาร์ลี่ดิวิชั่น
ฮาร์เลย์
ฮาร์ลี่ ฮาร์ลี่
ฮาร์ลีย์เดวิดสัน เอาเขานั่ง
โอเค ข้างหลังผมก็เป็น กล้วยไม้ครับ ข้างตรงนู้นก็มีสไลเดอร์ด้วยนะ โอ้โห ลมดีมากเลยตรงนี้ ลมดีมากเลย สวยมากข้างหลัง นี่ดู เป็นไง โอเคปะ ไปต่อ แก๊ง ฮาเล่ ว่าไงครับ
ถ่ายรูปให้มามาก่อน
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมกังหันนะครับผม ที่เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์ข้างหลังผมก็ เป็นกังหันลมนะ ที่เพชรบูรณ์เดี๋ยวเราจะนั่ง รถรางเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมันจะมีอะไรน่าดูบ้างนะโอเคปะ
หรือข้างในมีอีกปะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ จุดชมกังหันนะครับผม ที่เวลาคนมาเขาค้อต้องมานะ กังหันเรา อยู่ข้างหลังเนาะ เวลาใครมา เขาค้อก็ต้องมา ดูที่นี่นะ จุดชมกังหัน เขาค้อ ข้างหลัง ข้างหลังผมก็จะเป็นวิว สวนกล้วยไม้นะ แต่มันต้องเสียค่าเข้านะ ที่ใครจะเข้ามา มันต้องเสียค่าเข้านะ เออ มีค่าบำรุง การใช้ ที่นี่เนาะ นะฮะ อาหารอยู่ จะเข้าไปปะ
ไปสิ
ฮะ
ไปสิ
เสียค่าเข้าเนาะ โอเค
ยี่สิบบาทเองก็เหมือนทานตะวันนะ
เออไป
ยี่สิบบาท
ให้น้องเข้าไปนี่เสียค่าเข้ายี่สิบบาทเข้าไปดู
อ๋อหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชมกันมา
หรือว่าถ้าเกิดตรงนี้ของไร่ชูศักดิ์เลยข้างในข้างในก็มีมีสวนมีทุ่งอันนี้อีกนะป๊าป๊า
เราไปนั่งรถรางก่อนดีกว่า
เออรถรางข้างในมันจะมีอีกป๊าป๊า
ไปเราไปนั่งรถรางหกสิบบาทนะ
เออหกสิบแล้วมันก็จะมีใช่
แล้ว แล้วเขาก็จะพาดูสวนกล้วยไม้พาไปดูนู่นดูนี่
ใช่แล้ววิวตรงนั้นมันก็จะมีแต่ว่าพูดถึงอะถ้าเกิดเราอยากได้วิวตรงนี้จริงๆอะเดี๋ยวเราลงรถรางเสร็จอะถ้าไม่หนำใจก็มาถ่ายตรงนี้อีกก็แล้วแต่เธอ
โอเค ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรถรางก่อน
เออ
โอเค นี่เราสองคนก็นั่งอยู่บน รถรางแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไปดูข้างในกัน เสียคนละหกสิบบาทเนาะ เข้าไปดูข้างใน คนละหกสิบบาทเข้าไปดูข้างในกัน ได้ เสียงดังนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนถึงแล้วกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่อีกจุดแรกที่เขาพาเราเข้ามาดูนะ
ใช่ ก็จะมี
จุดกังหัน
วิวกังหัน
มันมีวิวกังหันสวยๆนะ
ดอกไม้
ดอกไม้แล้วก็มีไร่องุ่นข้างหลังก็เป็น
ไร่องุ่นอยู่ข้างหลัง
ไร่องุ่นมีถ่ายรูปอยู่ข้างหลังนะ แล้วนี่ทริปนี้เราก็มาประมาณเนี้ย โอเค
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้มาม่าหน่อย
ไปนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะไป station ที่สองนะครับ ถ่ายรถมาบอก
เนี่ยน่าจะเป็นสตรอเบอรี่
อืม
กำลังจะเกิด
เป็นสตรอเบอรี่นะ
มีวิวตรงนี้ก็สวยนะ มันรีวิวจุดกังหัน เอาไปกางเต็นท์ตรงเนี้ยสวย
อืม
ตรงไปสวย สตรอเบอรี่
ข้างบนเขาก็เหมือนมีเป็นไร่นะ
สตรอเบอรี่
ไร่เยอะเลยตรงนี้
มีกระต๊อบด้วย สวนไม้แบบ
อืม
กลางกระต๊อบเลยนะ เหมือนเวลาดูในหนังเป็นกระต๊อบแบบ
อ่า
กลางกลางไร่
อันนี้ไร่ ลมแรง ปิวปิว โอ้
หมวกเกินต้านทาน
หมวกจะไปแล้วหมวกจะไปแล้ว
หาลองหมวกหัวหมวกปิว
หมวกจะไปแล้ว
ลมแรง
เออ
ลมแรงมาก นี่อะไร
อืม
เนี่ยทางชัน เอ วี ที
อืม
ขับช้าๆอันนี้ก็ให้เราแบบขับอะไร
อืม
เอ ที วี เหรอ
อืม
ที่เขาบอกว่าอะไรมีมีมงนี่ไงมีมงแล้วก็ขี่ลงมา
อ๋อเป็นรถเลื่อนรถเลื่อนสไตล์มง
ไม่ไม่น่าจะสูง
อืม
ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ไปไหมตัวนี้ลงไหม
ก็มันมัน ไม่เอา
อันนี้ไม่ลงเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดกังหันลมที่มองเห็นกังหันลมทั้งหมด กี่ต้นนะ ยี่สิบสี่ต้นนะ ยี่สิบสี่ต้นนะครับเห็นหมดเลย จะมีค่า บำรุงเนาะคนละยี่สิบบาท ช่วยพื้นที่ไป อืมฝุ่นเยอะเนาะ ทำไมเข้าไม่ได้ เหรอ เนี่ยดีแท็กมีอยู่มาเอาป่ะ ดีแท็กป้ามีอยู่ไหม ฮะ
ฮะ
ดีแท็กป้ามีสัญญาณเต็มเลย
ดีแท็กกับทูมีค่ะแต่ เอ เอส
เหรอ
อย่างเงี้ยแหละ
เอาไม่บอกป้าจะได้จ่าย
ไม่เป็นไรแถวนี้มันถ้า
ถ้ามาต้องใช้ ดีแท็กนะ เอ เอส ไม่ค่อยมีสัญญาณบนนี้ เขาเขารับคนละครึ่งเลยนะ ที่นี่มาเขารับคนละครึ่งเลยนะ นะ เห็นใจดอกไม้นะก็มีป้ายบอกทุกอย่างนะ ว่าเราต้องทำอะไรมั่ง นู่นน่ะ เห็นไหม ข้างหลังผมอ่ะ ยี่สิบสี่ต้น เห็นหมดเลยนะวิวนี้ เออ เป็นอะไรลูก
ทำทำเค้ก
นี่
กล่องเล็กห้าสิบกล่องใหญ่ร้อยนึงค่ะตัวนี้มันเพิ่งมา
ทำเค้ก
เปรี้ยวหน่อยที่เอาไปเนี่ย เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยยิ่งหวานยิ่งนานยิ่งหวานใช่แต่เนี่ยเพิ่งมาวันนี้เพราะว่าหนูเพิ่งมา
มาไม่ได้ว่าหมาม้าอยากจะอะไรหรอกป๊าป๊า
เกือบโดนหัวหัวเจ็บเลยเนี่ย แล้วข้างในก็เป็นไร่ ยาว
ชิงช้าตรงนู้นเหรอคะ ฮะ
ๆฮะ
ให้มาอยู่ชิงช้าตรงนู้นเหรอ
ไม่เห็นสวยชิงช้ามามา ขึ้นไปดูดูกันดีกว่าปะ
เราตรงนี้เหรอ
ขึ้นไปยืนบนจุดชมวิว
ตรงนี้เหรอ
เข้าไปดิ
ดูนี้มันใหญ่กว่าเปล่า
เข้าไปเลยกลัวอะไรอ่ะ นี่ ชมวิว อลังการงานสร้างนะฮะเราดูให้ดูวิว
ถ่ายเข้าไป
โอ้ นี่นะ เออ นี่นะ นี่นะ
สวย
วิว บรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศา เป็นไงเดี๋ยว นี่นะ ไล่เมอร์ มอลลี่วิว อยู่ข้างหลัง เป็นไง โอ้ลมโคตรแรงอ่ะ อากาศดีนะ มีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่นะ เออสวยๆเลยปะ โอ้โห ชู อ่ะขอตัวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปไหนต่อค่อยว่ากันปะ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างหน้าต่อดีกว่า เพราะว่า เราไม่ลงจุดนี้นะ นี่เราหิวข้าวเราก็จะรีบไปด้วยอะไรด้วย อืมมันเป็นสวนกล้วยไม้ ก็เหมือนกับข้างล่างเมื่อกี้
มาว่าข้างล่างสวยกว่า
เออ
ข้างล่างเขาแบบดอกตึมๆเนาะ
เออ ข้างล่างอาจจะเป็น
ดอกเขาตึมเลยนะข้างบนแบบมัน
เสียยี่สิบบาทอาจจะ
ยังไม่ขึ้นมา
สวยเหมือนกันสวยกว่า
แต่อันนี้ก็รู้สึกว่าเสียตังค์นะอันเนี้ยไม่เสียตังค์นะแต่ข้างล่างแต่ดอกมันตึมดิยี่สิบบาท
ใช่ หกสิบบาทแล้วก็ ขับดูบรรยากาศเนาะ
อันนี้ก็ เอ ที วีขี่รอบร้อยยี่
อืมนี่เค เอทีวี
ร้อยห้าสิบ
อืม
อ๋อมีถ่ายตรงนี้ด้วย เออใช่มีตรงนี้ ว่า รีวิวอินดี้ รีวิวอินดี้ขนาดนี้
อืม
ไม่ต้องแวะอะไรนักหนาหรอก
เรียวๆเลยเรียวๆ
อินดี้จัด
อินดี้จ๋าเลยนี่
มีความเป็นคอเลสเตอรอลสูง
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
เก็บมันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้
เออ ไอ้นี่รถรถรถส่วนตัวเข้ามาไม่ได้นะที่นี่ มาต้อง
อ๋อนี่ไงเขาขี่ เอ ที วี ข้างหน้า
เออต้องเอานั่งรถกับทาง เอ่อพวกอบตหรือพวกอะไรอย่างงี้เข้ามาแทน อืม โอเค
วันนั้นจุดซื้อมาหลับตาปีเลย
ครับผม
ใหญ่มาก
ในตอนนี้เราก็จะไปทางนู้นต่อ
อ๋อเนี่ยเหรอที่ว่าสวนเทเลทับบี้อะเหรอ
เดี๋ยว ส่งมาให้ดู
อ๋อ หวานมากอะ
นู้ นไกลๆนู้นนู้นนู้น ไปไกลๆเนาะ โอเค
อืม ลูกใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ ว่า เป็นอะไร
ก็น่าจะสวยอยู่เด้อป๊าป๊า
ฮะ
นั่นน่ะเทเลทับบี้น้อยอยู่สามสี่ห้าตัวตรงนั้นน่ะ
อืมคิงคองมีคิงคอง ครับผมตอนนี้เรา อยู่ร้านอาหาร บ้านในต้อยที่เขาค้อนะเพชรบูรณ์
ต่อย
ในต่อยในอะไรนะ
ต่อย
ต่อยนะ ร้านบ้านในต่อย
ต่อย
ใครมาก็ ลองเสิร์ชหาดูแล้วกัน จะสั่งอะไรไปเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกินกัน สั่งไม่เยอะหรอกเนาะ เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรกินโอเคปะ
กับข้าวเยอะมากเลย
มาแล้วครับกับข้าวของเรา มื้อนี้หมูมะนาวเนาะ น่ากินนะเลยนะวันนี้ โอเคเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกัน ครับผมตอนนี้เราอยู่ บนจุดสูงสุดของ เอ่อ วัดผาซ่อนแก้วเนาะ
เฮ้ยลืมหมวกอ่ะ
คือ โรงเตี๊ยมอะไรเนี่ยโรงเตี๊ยมอะไรนะมะ
โรงเตี๊ยม
ฮะ
เขาก็ชื่อโรงเตี๊ยม
โรงเตี๊ยมนะ
โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า
เป็นเหมือน สุดขอบฟ้าเป็นเหมือนคาเฟ่ ที่อยู่ข้างบนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ข้างหลังผมก็เป็นเป็นวิวแบบนี้
โอ้ย
ขอขึ้นไปดูหน่อยนะว่าเป็นไง ข้างบนก็จะมีเหมือนกับคาเฟ่นะ มีวิวมีอะไร <sighs> แดดร้อนอยู่นะ เรากินข้าวอิ่มแล้ว โอ้ข้างบนโอเคอากาศ ใช้ได้เลย โอ้ นี่ ก็บรรยากาศแบบประมาณนี้เนาะ ดูข้างหลังก็มีคนมา นี่ มาดูวิว โอ้เป็นไง ยอด วิว สวยๆเลย เป็นไง โอเคปะ ถ้าเกิดใครชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับคลิปของผมด้วยนะ โอเค ครับผมตอนนี้ผมก็ อยู่ที่วัด วัด วัดอะไรนะ
นี่วัดป่าสามัคคี
วัดป่าสามัคคี เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ข้างหลังก็มี รูปท้าวเวสสุวรรณนะ นี่ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็จะสมใจนะ วันนี้เราก็ วันเกิดก็ มาไหว้ ท้าวเวสซะหน่อย
นะครับก็เขียนชื่อตัวเองลงแผ่นผ้าแดงครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้กัน
แล้วก็นำไปผูก
ครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทำการไหว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ เดี๋ยวผมจะไปเสี่ยงจุดที่บ้านดูนะว่าลุ้นดูว่าได้เลขอะไร โอเค ยังไงเดี๋ยว วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ ขอบคุณนะที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูแลกันมา ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันเสมอ แล้วคลิปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวเราติดตามดูอีกที คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวอาจจะมีช่วงเย็นๆอาจจะมีเดิน เดินดูที่งานไฟไฟอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยผมก็อยู่ที่ บูสกายรีสอร์ทนะครับผม วันนี้เขาจะมีงานเทศกาลไฟช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็ มาดูงานไฟกันหน้าหนาว ข้างหลังผมก็เป็นวิว สวยๆนะ เป็นไง วิวสวยๆ ที่ นักท่องเที่ยวเยอะนะช่วงนี้ ข้างหลัง ปราสาท นี่ ข้างหลังก็เป็นบ้านนะ ตรงนู้นก็เป็นปราสาท โอเค ตรงนู้นก็ จะมีม้าหมุนหน่อย ตรงนี้ก็จะมีลานเบียร์ มีเวทีที่บอก กินเบียร์ได้อะไรได้
แต่ว่ามันขึ้นยากเขาขึ้นไม่ได้
ข้างหลังก็มี พ็อปถ่าย ตรงนี้ก็มี ลานเบียร์สดนะ ปราสาทพระราชวังแวร์ซาย
ปามันจะขึ้นมานั่งรถมารถเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ คุณนายแป๊บนึง
สวยไหม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เห็นไหมนะ
เห็นหมดเนาะ เห็นหมด เอ้าดูสวยป่ะ
เอ้าป๊าไม่ถ่ายด่ะอุตส่าห์ยืนแอคก็
คนเริ่มมาแล้วเนาะ โอเค คลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปพวกผมด้วยนะ คลิปหน้าจะไปไหน คอยติดตามดูไว้ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย